หมาก ปริญ แต้ว ณฐพร หลุดฟอร์มหนัก คาดเพราะเหตุนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าละครดราม่าสุดเข้มข้นอย่างเกมล่าทรชน ที่มีโปรดักชั่นอินเตอร์ แถมยังมีนักแสดงนำระดับต้นๆของช่องสามอย่างหมาก ปริญและแต้ว ณฐพร มานำแสดงกลับทำเรตติ้งได้น้อยน่าใจหาย โดยตอนล่าสุดเกมล่าทรชนยังเข็นไม่ขึ้นได้ไปแค่ หนึ่งจุดห้า คว้าอันดับสุดท้ายพ่ายแพ้ให้กับละครรีรันจากศัตรูสู่หัวใจทางช่องเจ็ดที่ได้ไป สองจุดเก้า และอันดับที่หนึ่งอย่างอีรำนำและกระเช้าสีดาของช่องวันสามสิบเอ็ดที่ฟาดเรตติ้งไปแบบถล่มทลายที่ ห้าจุดสาม ส่งผลให้เกมล่าทรชนน่าจะถือเป็นผลงานละครที่เรตติ้งต่ำที่สุดในชีวิตการแสดงของหมาก ปริญและแต้ว ณฐพรเลยก็ว่าได้ ส่วนช่องสามเองนั้น แม้ว่าจะเป็นปลื้มกับเรตติ้งละครยามเย็น นางฟ้าอสูรที่คว้าอันดับที่หนึ่ง คว่ำธิดาวานรช่องเจ็ดลงไปได้สำเร็จในสองตอนล่าสุด แต่ก็ยังคงต้องควานหาความปังในละครหลังข่าวกันต่อไป เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ยังไม่มีละครหลังข่าวเรื่องไหนที่พีคสุดๆ ทำเรตติ้งถล่มทลายได้เหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาเลยแม้แต่เรื่องเดียว ด้านชาวเน็ตก็ออกมาวิเคราะห์ค้นหาสาเหตุกันใหญ่ว่าเพราะเหตุใดเรตติ้งเกมล่าทรชนที่ได้พระนางระดับตัวท็อปของประเทศมานำแสดงถึงทำเรตติ้งได้น้อยผิดคาดขนาดนี้ ซึ่งก็ได้สรุปไว้ว่า หนึ่ง อาจจะเป็นโทนเรื่องที่ค่อนข้างเครียดมาฉายในสถานการณ์บ้านเมืองที่เครียดอยู่แล้ว คนก็เลยขอเทไม่อยากจะเพิ่มความเครียดให้กับตัวเองมากไปกว่านี้ สอง ก็มีการฉายคู่ขนานกับ Netflix ทำให้สามารถดูได้ง่ายไม่จำเป็นต้องดูสดผ่านทางทีวี ส่งผลโดยตรงต่อเรตติ้ง สาม ชนกับของแข็งช่องคู่แข่งอย่างกระเช้าสีดาที่พีคทุกตอนไม่มีแผ่ว ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้เกมล่าทรชนด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ